สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปกิจกรรมนะคะสรรสร้างตรงนี้มันแทบมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยสรรสร้างด้วยหัตถ์สวรรค์บทแห่งนักสะสม อันนี้ก็โดยรวมก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับดันเจี้ยนแปลกประหลาดก็น่าจะมีต่อสู้ด้วยนะคะ ก็เราก็จะไปพบกับห้องหลัง อ่านห้องหลังใช่ไหมนั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะเป็นห้องหลังเป็นนักผจญภัยนะคะ น่าจะเป็นคนดีเย่โดยสัญชาติกำเนิด <laughs> สัญชาติไหมไม่รู้ แล้วก็เงื่อนไขการเข้าร่วมก็คือแรงผจญภัยถึงเลเวล 20 แล้วก็สำเร็จ quest ของเมืองมอน quest เรียกว่า quest บทนำละกันนะ ที่เราไปจัดการดาวดินนะคะแล้วก็แค่นั้นเองเนาะก็สามารถเข้าร่วมได้ รางวัลก็ตามที่เห็นไว้เลยนะคะ โดยกติกาอันนี้ก็จะมีเรามีทั้ง dungeon ที่กำหนดไว้แล้ว อันนี้ก็คือส่วนที่เขาจะแจกรางวัลให้เรา ส่วน dungeon ออกแบบเองก็คือเราสามารถสร้างแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆสนุกสนุกได้นะคะ น่าจะมีแบบเป็นโค้ดอะไรให้ส่งให้เพื่อนประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกสุดก็ทุกคนต้องมี quest แต่ไม่ใช่อันนี้นะคะ อันนี้ปัดยืนอยู่นิดเดียวโอ้โห นี่ก็พยายามหาลูกค้าเหลือเกิน ไปค่ะ ไปเรากดนำทางไว้แล้วกิจกรรมมีเวลา 20 วันโดยประมาณตอนที่เราอัดคลิป เนาะ แต่ว่าตอนที่เราลงก็จะเหลือ 19 วันใช่ค่ะ มันลงช้าไป1วันนั่นแหละจ้า เสร็จแล้วก็นี่เลย dungeon อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนี้จริงๆ คุณสามารถกดนำทางได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวล ใช้กังวล โอเค ก่อนอื่นก็คุยกับห้องหลังก่อนนักผจญภัยคนนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลา ไป โอเค คุยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาก็จะมีอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมให้เราอ่านสักครู่หนึ่งนะคะ ก็นี่เลย ระหว่างช่วงเวลากิจกรรม นักเดินทางสามารถเข้า dungeon ที่น่าพิศวงแห่งนี้ก็อันนี้แหละคุณอันข้างๆนี้เพื่อท้าทาย พื้นที่ต่างๆที่เกิดขึ้นจากจินตนาการและรับรางวัล ช่วงเวลากิจกรรมก็จะมี ท้าทาย นักเดินทางสามารถจินตนาการ dungeon ต่างๆขึ้นมา โดยหลังจากสำเร็จการท้าทายทั้งหมดก็จะสามารถเผยแพร่ dungeon ดังกล่าว เพื่อให้นักเดินทางท่านอื่นท้าทายได้อ๋ออันนี้คือส่วนในการสร้าง dungeon ใช่ไหม หรือว่ายังไง เดี๋ยวเราก่อนอื่นซายุออกกำลังอีกแล้ว อันนี้มี dungeon ที่กำหนดไว้แล้วทั้งหมด 5 dungeon นะคะ ก็คือยังไม่ปลดล็อกแน่นอนมันเปิด dungeon ละ1วันนะคะ อันแรกเป็นจินตนาการป้อมปราการ Machanicus เอาอีกแล้วหรอ อันนี้เหมือนแบบรวมทุกอย่างไว้ ผู้พัฒนาเขาใส่กฎอะไรใส่แบบเงื่อนไขอะไรมาหรอคะถึงได้รวมกันแบบนี้น่าจะยำทุกอย่างไว้ด้วยกัน อันนี้ก็คือของวันแรกเดี๋ยววันนี้เราไปเข้าท้าทายแต่ก่อนอื่นขอดูอันอื่นก่อนก็มีพรีวิวรางวัลนะคะรางวัลตามนี้เลย ตรงนี้ก็คือต้องได้รับแต้มรังสรรค์195หน่วย อันนี้คือให้เราแต้มรังสรรค์คืออะไรอ่ะ แล้วมีส่วนรางวัลดันเจียนออกแบบเองอ๋ออันนี้ออกแบบเองก็คือให้เรา เผยแพร่ดันเจียนหรือเล่นดันเจียนที่คนอื่นเผยแพร่ยังไงก็ได้ใช่ไหมหรือก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มาแล้ววิชาคณิตศาสตร์ไหมล่ะคุณ <laughs> ส่วนอันนี้ก็คือเข้าไปเล่นในที่ที่มีอยู่ดันเจียนออกแบบเองก็คืออันนี้นะคะ ตามหาการออกแบบคือเราสามารถใส่หมายเลขดันเจียนลงไปได้แล้วก็มีตามหาการออกแบบด้วย แต่ไม่ได้ก็ต้องอ้าว แล้วคือยังไง อันนี้คือสล็อตว่างสล็อตว่างคืออันที่อันที่เราบันทึกไว้ใช่ไหมคะส่วนอันนี้คือพื้นที่รายการโปรด พื้นที่ในรายการโปรดมันคืออะไรอ่ะ แต่เดี๋ยวค่อยไปเล่นแล้วก็รู้ละกันเนาะเดี๋ยวไปเข้าท้าทายอันแรกก่อนค่ะ ดันเจียนจินตนาการ Machanicus มาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ละกัน วันแรกมันก็จะงงๆหน่อยนะคุณอุ้ยมีเป้าหมายในการท้าทายอยู่ข้างในนี้ด้วย โอเค งั้นก็เราควรได้รับแต้มอย่างน้อย280หน่วยใช่ไหมคุณเพื่อที่จะได้รับรางวัลทั้งหมด นะคะเข้าท้าทายเลยไหนเงื่อนไขในการผ่าน เอ้าแล้วทำไม315ล่ะแล้วผ่านด่านใน15นาทีโห15นาทีสบายศัตรูที่มี แสดงว่าต้องใช้ เอ้าคือเราต้องใช้สิ่งนี้เหรอคุณ สลับไปตรวจสอบ อันนี้ รายละเอียด เอาชนะศัตรู32ตัว แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ดูอันนี้ก่อนแล้วกันได้รับแต้มคือได้รับแต้มจากศัตรูเหรอเนี่ยเราก็นึกว่าได้รับแต้มจากการเก็บเหรียญหรือว่าอะไรคือวันอื่นน่าจะเป็นเก็บเหรียญหรือว่าอย่างนั้นมั้งคุณแต่วันเนี้ยคือ มา เราไปตีทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเข้าท้าทายไปเลยค่ะ โอ้ตัวละครทดลองใช้ ได้ทุกคนเลยเหรอ โอ้ว้าวหรือเราจะเอาของดีเลเวลอาวุธเริ่มต้นเลเวลการรังสรรค์ทีมเริ่มต้นคืออะไรเมื่อกำจัดศัตรูและเปิดหีบสมบัติจะได้รับเจ้าสิ่งนี้ ก็คือ ค่าประสบการณ์รังสรรค์นะคะแล้วก็ เพิ่มเลเวลรังสรรค์ของทีมได้ เพิ่มทำไมอ่ะ เลเวลก็คือเพื่อที่จะให้ตรงนี้เพิ่มขึ้นเหรอเลเวลอาวุธเริ่มต้นพรสวรรค์เริ่มต้นคือถึงเราจะใช้ตัวละครไหนก็ได้แต่หมายถึงว่าเราจะได้เลเวลเริ่มเท่านี้เลยเหรอคุณ แล้วถ้าใช้ตัวละครของเราเขาก็ไม่อนุญาตให้เลเวลเกินอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้ เดี๋ยวเราจัดไปละกันคุณ เมื่อสักครู่นี้ มี ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> เอาทีมหินไปไหมล่ะ <laughs> ทีมหินก็ค่อนข้างดีนะ มีโกโร่มาด้วยนะคุณ แล้วไม่มีเหรอ บอกไหมว่าศัตรู ศัตรูเป็นใครนะ ศัตรูเป็นอันนี้น่าจะเอาตัวธาตุไฟไปนะคะ ถ้าเอาทีมหินไปเราว่าเราไม่รอดแน่คุณ เพราะงั้น ตัวธาตุไฟคุณไม่มีนิลูด้วยเหรอ <laughs> เอาน้องคีไปเล่นกันดีกว่าคุณ แล้วก็ใส่สิ่งนี้ให้ มีฮิลให้หน่อยนะ แล้วก็หาอะไรให้น้องคลี อะไรดีคุณ น้องคลีเอาซิงชิวไปนะคะ แล้วก็ไหนตัวธาตุไฟนะ <laughs> อันนี้ โอ้โห แล้วถ้าเราเอาเบนนี่ไปมันจะเยอะเกินไปใช่ไหมคุณ มาลองเล่นดีกว่า โอ้โห มีรายละเอียดเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย จินตนาการ ป้อมปราการ Machanicus นะคะ อันนี้จะมีจุดเกิดศัตรูอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งศัตรูอาจจะปรากฏขึ้นตามสถานที่เหล่านี้ กดแล้วไม่ไปอีกแล้ว แล้วก็ <laughs> สามารถทำการอัปเกรดและดัดแปลงเจ้าสิ่งนี้ได้ โอ้ มันก็จะช่วยพวกเราใช่ไหม เพื่อปกป้องนี้อีกแล้วเหรอ
爆弾落ちすぎたのか。
<laughs> ไม่อยากทำ ไม่อยากปกป้องเลย กด U เพื่อดูรายละเอียดดันเจียน ดันเจียนเป็นห้อง ห้องนี้ แล้วไหนคือสิ่งที่เราต้องปกป้องอ่ะ เปิดก่อนได้ไหม ดูข้อมูล ตอนนี้สร้างอันไหนดีล่ะคุณ ให้เราสร้าง ให้เราปกป้องสิ่งนี้ ดูข้อมูลอะไรเนี่ย แล้ว อันนี้คือทางไปงั้นเหรอ เพราะฉะนั้น ศัตรู งั้นตั้งป้อมตรงนี้ก่อนละกัน เราเอาอะไรดีคุณ ต้องมีสายฟ้านะคุณ แล้วก็เอาไฟ แล้วทำไมเราเอาน้องคลีมา เรานึกว่าเราได้ต่อสู้คุณ มี2อันแล้ว แล้วศัตรูจะมาเมื่อไหร่คะ ศัตรูมาเมื่อเรากดสิ่งนั้นหรือเปล่าคุณ เปิดใช้งาน นี่ไง อุ้ย แล้วมันจะพอไหมเนี่ย อันนี้มาอีกป้อมหนึ่ง อีกป้อม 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 ไฟ อ่ะ อีกป้อมละกัน แล้วก็อันนี้มา อุ้ย มันไม่ทัน ลมได้ไหมเป่าไปหน่อย <laughs> เรา อุ้ย เราขี่ปีนขึ้นไป นี่แน่ เอาเราระเบิดศัตรูได้ด้วยนี่คุณ โอ้โห งั้นแบบนี้เราก็ใส่ติดอะไรให้เขาดี ติดน้ำแล้วกันคุณ ใส่ไปเลย เรามีของมีเหลืออยู่ใช่ไหม อ๋อเรามีเหรียญด้วยคุณ หยุดทุกคน หยุดอยู่ตรงนี้ก่อน นี่แน่ เตียงหลิงช่วยด้วย เอากลัวป้า วืดไปหมดเลยคุณ นี่แน่ ไม่ให้ อย่ามาทำลาย เอ๊แต่เขาไม่ได้บอกว่าต้องอะไรนะ ศัตรูกลุ่มต่อไปอีก10วิ โอ้โห คนไหนดี นี่แน่ น้องคลีระเบิดทุกคนเลย นี่แน่ เราตั้งป้อมตรงนี้ได้ไหมตัวเราเนี่ย <laughs> อ้าว หายไปเรียบร้อยแล้วเหรอ เจียงหลิง โยนไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ ป้อมมันยิงไม่ทันคุณ นี่แน่ ไม่ให้ไป เฮ้ย จะไปแล้ว ไม่ให้ไปดีแน่เฮ้ย
この件はわかるかい？
จริงๆเราตั้งได้อีกนะเนี่ย ตั้งอันไหนดี ตั้งทุกอันเลยละกันคุณ คิดมากว่ะ <laughs> ตาตา อยากได้น้องคลีเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ <laughs> น้องคลีเดี๋ยวน้องคลีวนมาก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยว กันเนาะ <laughs> นี่แน่ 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 น้องคลีช่วยหน่อย ช่วยป้อม ระเบิดกันตูมตาม เอ้า ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> นี่แน่ แต่เราต้องจัดการศัตรูทั้งหมด โห เราก็นึกว่าแบบว่าเราเป็นคนจัดการด้วยตัวเอง แล้วตรงนี้ไม่ได้จัดการด้วยตัวเองยังไงเนี่ยฮะ นี่แน่ นี่ จริงๆถ้าเราแช่ไว้นะ ทุกคนก็จะแข่งกันหมดแถวนี้แหละคุณ นี่แน่ เอ๊ <laughs> นี่คือเลเวลมันไม่ต้องถึง ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหม
雨描きがたし。
โอ้โห เราว่าเหมือนพื้นมันสั่นๆแปลกๆนะคุณ เราว่าต้องมีใครมา มาแล้วนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว นี่ จริงๆเอาโยอิมิยะมาน่าจะเล็งได้สุดยอดกว่า สุดยอดกว่า นี่ ไม่ให้ไป เดี๋ยวแช่ไว้ไม่ได้หรอ น้อยๆเร็วหน่อยได้ปะ แล้วเขาไม่สนใจเราเลยอะคุณ สนใจเราหน่อยได้ปะ โอ้โห น้องคี น้องคี <laughs> เฮ้ย แต่ นายน้อยคุณใส่ดาบอะไรเนี่ยฮะ <laughs> แล้วมาตรงนี้ ออกไปตรงอื่น แป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> ตั้งป้อมมันตรงนี้เลยได้ไหม อุ้ยน้องคีลบ นี่ แช่กันตรงแถวนี้เนี่ยแหละคุณ โอ้โห อย่าดันเราได้ปะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าถ้าเราโดนป้อมทำลายแล้วจะแพ้ปะ <laughs> อุ้ยทำไมมันช้าแบบนี้ไม่ทันใจ โอ้โห น้องคีขา เหนื่อยมาก ปาดไปอีกรอบ โอ้ยฉัน <laughs> เลือดมันไม่พอขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อย่าตั้งเกาะได้ป่ะ <laughs> เหนื่อยมาก <laughs> ทำไมอ่ะ อีกครั้งได้ไหม เอาฉันบอกว่าท้าทายอีกครั้งแล้วไม่ให้ท้าทายเหรอ ตัวละครหมดสติ อ๋อ เฮ้ย เรานึกว่ามันจะง่ายนะเนี่ย <laughs> แสดงว่าเราเลือกจริงๆ ถ้าเลือกตัวละครที่มันดูดศัตรูไป แต่ว่าเมื่อกี้คือต้องเป็นตัวธาตุไฟใช่ไหมคุณ แต่เมื่อกี้น้องคลี เพราะว่าเลเวลเราน้อยเกินไป เลเวลมันน้อยเกินไป เนี่ย <laughs> ทีนี้เพราะฉะนั้นตัวเสา มันจะมาช่วยเราถูกต้อง น่าจะต้องมาเฟืองแล้วคุณ <laughs> มาเฟืองไหมล่ะ ในเมื่อเขาจัดมาขนาดนี้แล้วนั้น โยอิมิยะน่าจะ work น้องคลี จริงๆน้องคลีเขาก็ work อยู่นะ เอาน้องคลีกับท่านโชกุนไปเลยละกันคุณ เสร็จแล้วก็ เราต้อง มีแปะธาตุน้ำใช่ไหมคะ ไหวไหมล่ะ น้องนิลู นี่แบบไม่มีกักแล้วนะ <laughs> เธอให้ฉันใช้อ่ะ <laughs> ฉันก็ใช้ปะ โอเค ไป เป็นคีย์แปลกๆนะ ใช่คุณเราเล่นไม่เป็น แล้วก็มา แต่เราอยากเล่น <laughs> เราไม่มีค่ะ ก่อนอื่นนั้นมา เราต้องวางแผนดีๆใช่ไหมคุณ มีศัตรูมา เพราะฉะนั้นใช้เป็นเสาธาตุน้ำ แล้วก็ น้ำแข็งไปเลยคุณ อันเนี้ย เราเหรียญเราจะไม่พอใช่ไหมคะ ก็เป็นน้ำและน้ำแข็งไปก่อนละกัน เสร็จแล้ว น่าจะได้อีกสักหนึ่งอัน หนึ่งอันเอาไฟฟ้าสักตรงนี้หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งเสาเสร็จแล้วมากดตรงนี้ แล้วก็เริ่มเลยคุณ เฮ้ย น้องคีเล็งไม่โดนเหรอ นี่แน่ <laughs> เสร็จแล้วมา นี่แน่ อุ๊ยจริงๆเอานิลูมาก็ช่วยแช่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคุณ ปรากฏว่านิลูไม่ได้ใช้ ช่วยเล็งให้น้อยกันหน่อยได้ไหมล่ะ <laughs> อันนี้เอาเสา มาอีกอันนึงนะคะ แล้วก็อันนี้มา เป็น มีอีก เรายังมีเหรียญอยู่ เพราะฉะนั้นใช้ไปให้หมดเลยคุณ โอเค เอา นี่แน่ นู่นนู่นนู่น อันนั้นช่วยจัดการแล้ว ไหวไหมล่ะ ปัง
見切りました。
ตรงนี้เอาเป็นสายฟ้าสองอันไปเลยละกันคุณ เมื่อกี้มันมีใครมันปิ้งมาแล้วเนี่ยฮะ <laughs> นี่แน่ โอ้โห นี่รู้แช่ให้หน่อยได้ไหมเฮ้ยโดนดัน โดนดันมาก <laughs> ไม่ให้ โอ้โห ปาดไปเลยละกันนะ โอ้ยมันไม่มีใครอยู่เลยคุณ ไม่รับ damage หน่อยเหรอ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
しっかり立ってな。
ภายใน15นาทีเข้าใจแล้วว่าทำไมให้15นาที โอ้โห แล้วเขาไปสนุกกันอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่ทัน วิ่งไม่ทัน <laughs> นี่แน่ โอ้โห ปาดไปเลย โอ้โห แล้วดูความเสา ใคร นี่แน่ <laughs> ที่เอามาหลายตัวก็เล่นไม่เป็นนะคะ ถ้าจะเล่นแล้วขัดใจ เอ้ยได้ มาตัวนี้แล้วคุณ นี่แน่ โอ้โห แล้วเราแช่ เราต้องละลายโลกเขาคุณ เสร็จแล้ว โทษ อันนี้มาอัน รีบเลยได้ไหม ไหวไหมล่ะจู ก็ดีอยู่นะคุณตอนเนี้ย เดี๋ยวรอนิลูแป๊บหนึ่ง นิลูแช่ให้หน่อย แช่เลย โอ้โห ทันไหมล่ะ นี่แน่ ท่านโชกุนยังไม่เสร็จอีกเหรอ <laughs> อันนี้ได้ไหมคะ นี่แน่ อย่าที่ปกป้องเสาแทบจะเอาตัวบังแล้วนะ ออกไป ออกไป ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้ย ใช้เวลาไป เปิดหีบสมบัติ เอ๊ะ เมื่อกี้เราเปิดไปหรือยังอ่ะ ไม่ได้เปิด หรือไม่เปิด ไม่เป็นไรคุณ โอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพวันที่สอง แต่วันที่สองไม่น่าจะเป็นอันนี้แล้วใช่ไหมคะ วันที่สองขอเข้าไปดูหน่อย วันที่สอง น่าจะเป็น อันเป็นรูปแบบนี้ แสดงว่าไม่มีเจ้าพวกนี้แล้วคุณ ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่อยากเจอแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเก็บรางวัลก่อน เก็บรางวัลครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน นี่แน่ นี่แน่ ทำไมเอาหมากรุกมา ไม่ชอบ ไม่ชอบมากๆ <laughs> โอ้ย สำหรับกิจกรรมสรรสร้างด้วยหัตถ์สวรรค์บทแห่งนักสะสมนักสะสมสินะสะสมเลยล่ะนักสะสมนะคะสำหรับวันแรกก็ จัดทีมดีๆนะคุณ แล้วก็ต้องเตรียมรับมือตัวสุดท้ายเนื่องจากว่าเลเวลเราอะ เขากำหนดมาให้ต่ำมากคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เอาเราตัดเข้าเรื่องทันทีเลยเหรอ <laughs> ปิดคลิปเลยแล้วกันคุณไม่อยากเจอแล้วอ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปเจอกันสำหรับคลิปหน้าซึ่งก็จะตรงอยู่เรื่อยๆตรงลงลอลิงจ้ะกระดกลิ้นอีกแล้ว แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ